วันนี้หมูกระทะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกัน
ค่ะ
ยังไม่หมด ใส่กันเลย
หมูสามชั้น
อืมอืมใส่กันเลย
ต้ม น้ำซุปค่ะ น้ำซุปหมูกระทะ
ไหนกิ๊กกิ๊กนู่นกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กนู่น กิ๊กกิ๊กนู่น
หมึกกุ้งนะคะ ล้างผัก ล้างเห็ดจ้า อืมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มาทานด้วยกันค่ะ
ไอ้ไอ้นี่เอาเอา
นี่เรียบร้อยหมูกระทะเรามีตีนไก่หมูสามชั้นกุ้ง แล้วก็ผัก เอามาทานด้วยกันค่ะน่าอร่อยมากเลย นี่หมูกับกุ้งนะคะ มาค่ะหมูกระทะ อืมเริ่มเลย
โอ้หมดตัดแม่ไว้ดิ
อืมใส่ ย่างเลยจ้า ยุง เอาลงเลย เต้าหู้นะคะ ผักจ้า ใส่เลยค่ะ หมูกระทะ มา
ต้นไม้อ่ะ ตะเกียงอยู่โคนต้นไม้อ่ะไว้วาง
จ้า
ไปไหนลูก นี่มันจะ สองวันลุงเอาไปสองวันแล้วตะเกียบ
อืม
ทำไมตัวใหญ่แท้
เอามันต่อนอนสองคน
เอาไปลูกหยิบไป ไปพ่อ รู้ดีแล้วมึงนะอ้วน มาพ่อหนึ่งลูก มาพ่อหนึ่งมาตรงกลางใต้ขาลูก
อื ม
นั่งดูกันเด้อตรงนี้
อืม
อะไรลูก เอาหล่นแล้วทิ้งลูก ทิ้งขยะ อืมอย่าเตะไปไหนแล้ว เอามาทิ้งขยะขยะขยะลูก
อืม
อะไรลูก
อร่อย อร่อย
อืม อย่าลูกใส่ยาไป ใส่ยา
ใจอยู่ไหนเขาอ่ะ
จะอยู่ไหน
เขาเด็กเขาอยู่
อืม เจอไหมยา
โอ้ยตั้ง ไม่ได้เลย
ติดแล้ว
อะไรครับลุง
ติดแล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้หมูลุง
อืม
ไหม้ลุงไฟแรงว่ะ แดกไม่หมดเลย
ไฟมันแรงแรงเนาะ
อือหือ
ทะไหม้หมดอ่ะ
น้ำยาล้างขวดทำความสะอาด
ขนาดมันชิ้นใหญ่แล้วนี่ป๊อดมันนี่น่ากลัวด้วยวะ พี่แป๋วไม่มาเนาะ
อืม
ผมยาวเนี่ย ผมยาวเนี่ย
มันกิบผมตัวเองมันตัด skinhead ทำไมใหญ่
เนี่ย
มันตัดผมตัวเอง
เอา มาเอาข้าวเหนียวกับยาย เอาไหมข้าวเหนียว
เอาเข้าใจไหม
เอาไหมตอนเช้าอ่ะ ฮะ เอาไหมแม่มดเอาไหม
เอาข้าวเหนียวไหมลูก
โอ้ยลุง
เอ้ย ตาคุณตาไงลูกตาใครคุณตา อืม คุณตา คุณตาไงลูก คุณตา มีเรียนแบบลูกอยู่แหละ อืม
<laughs> แต่
ถ่ายคู่กับบวบยาวๆนั่นไป
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานแล้ว
<laughs> ยิ้มหวานนะ
ยิ้มหวานหน่อยจ้ะ
อืม
อันนี้ก็อ่ะบอย
แกงอ่อมต่อจ้า อ่อม อ่อมต่อ อืม
อืม
แซ่บหลาย
เขาต่อ
ต่อ แซ่บหลาย สุกี้นะคะกินกับกี้ สุกี้ กี้ เอ้ยยายยายทำอะไร <laughs> ยายยายทำอะไร ไหว ไหวปิดประตูเองเลยเหรอคะ จี
มันเสียงหน่อย
แกงหน่อไม้ใส่บักอือจ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้มาก็ตามืมา
อ ม
มาก็ตาม มาก็ตาม
อืมน่าอร่อยจังเลย
ถ้าบางนั่นบางนี่ส้มดา
อืมแกงหน่อไม้ ค่ะ อืม หมูกระทะอีกแล้วจ้าวันนี้ซื้อจากร้านต้น
มันมีกีปลาด้วย
อืม อ่าน่าอร่อยมากเลย หมูกระทะ วันที่สอง อืม ได้แล้วจ้าสุกหน่อย สุกแล้ว
ได้เอาเขาปอนคน
อืมค่ะอืม ไข่เลย
อืม
มันเหมือนซอยจุไหม
อืม
อืม อืม รสอะไร
ลูกชิ้นจ้า
ชิ้นลมควัน
น้ำจิ้มนะจ๊ะ
จานลูกจาน ว่า
ปลาเผา
จานไปจานมันจาน
ปลาหมึก อืมปลาเผา ลูกชิ้น
เพื่อพี่เพื่อน้อง
โอ้ย
อืมหอมมาก
อืมอืม เห็นไหมคะ เก่งนะ
อืม
อืมกินน้ำ
เมี่ยงปลาเพื่อสุขภาพ เน้นผัก
น้ำปลาลูกยังไงยายใส่ให้นะ
บรรยากาศ
อืม เดี๋ยวอ่ะ หมดแล้วค่ะ อืม ไหนนะคะมันจะติดคอเลยเนื้อปลา ค่อยๆเคี้ยวนะลูกนะอาจ้า หนูกินปลานี่ปลาไง
หมูกระทะวันที่สามค่ะ อืมกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เออ อืม หมูกระทะ อืมน้ำจิ้ม อืม อืมทานด้วยกันค่ะ ตลาดเซฟวันเมืองโคราช